นายหนูนุ้ยนายเท่งเข้ามานี่สองคนโบ๋สู ก่อนนี้ไปกูยกเครื่องแลก่อน เพื่อไม่ไปตายอยู่ตามหอนาคาต่อเดียว เข้ามาตรงนี้ เข้าไปตรงนู้น ครานปรีด เข้าไปที่ ครานบาป เรียกนานก้านจานักไหว เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ปล่อย ใจ เข้าไปเดียว ไอ้รวยเลย จะทำอา ทีนี้โบ๋สูติดตามฟ้าชายไปนะ ครับ แต่ก่อนนี้ไปนี่จะนี่ถามนายหนูนุ้ยว่าเคยบวชสักหนแล้วยัง แค่บวชนั่นแหละ อ๋อ ไซที่ไม่ได้บวช พันพรือนุ้ยมึงไม่ได้บวช ไม่เปล่ากับน้ำตาลนั่น แหม ไอ้ใจบวชกล้วยไอ้เปรต คนเรามันเกณฑ์ในเท่งโกนหัวใส่ชุดนาคแล้วไม่ได้บวช ไซที่ไม่ได้บวช ก็พอไปถึงทำท่าบวช แต่อุปัชฌาย์ถาม เจ้านาคนุ้ยนี่มาบวชท่องตำราบวชเจ็บแล้วยัง ว่าไม่ใช่ได้แต่อิด อ๋อ กะท่องไม่ได้ฉันหาบวชให้ เฮ้ย อยู่ในวัดท่องตำราบวชให้เจ็บแล้วฉันจะบวชให้ ทีนี้ก็แค่กูอยู่ในวัดท่องตำรา หัวเช้าก็เป็นลูกโยม ถือสายชั้นเดินตามหลังพ่อหลวง ทีนี้มึงแลเท่ง คนเราวันเด็ก เกณฑ์มันไม่ได้บวช ไซยืนบาตรเสร็จแล้ว อีหลบวัดแล้ว มีปัญหามึงว่า มีปัญหากับใคร มีปัญหากับไอ้ตายโหงโดมทุ่มลูกแล้วตามกู แม่ม่าย แม่หมานี่ ฮะ มีปัญหากับแม่หมา เออ ตัวน้อยอีปากดำที่ได้ลูกอยู่ใต้ถุนกุฏิ ไซมาเดินคลอแข้งกูทำเสียง ทำเสียงเรื่อง ว่าออกอีเมียนี่เป็น อันเออ กูเดินแจลงตีอีดตีอีด พอพ่อหลวงพ้นท่าโค้งนู้น กูตั้งสายชั้นไว้ข้างเดิน แล้วมานั่งยองๆ ในกู มึงแลเท่งตามกูมาละ คอยแม่หมาเนี่ย คนเนียนว่าในกูดิกหางปรึบปรึบปรึบทำเสียง พอหมาให้ท่าปะนั้นมึงไม่ต้องให้กูสาธยายว่าตรงนั้นอะไรจะเกิดขึ้น มึงทำอะไรนะ กูทำเหมือนพระวัดนาท่อมพัทลุงนะ <laughs> ทีนี้พอเสร็จเรื่องอีหลบวัด เย็ดแหม่มจันทรุนกู จันทรุน จันทรุน แฮะ ไม่รู้หนังดงเอาเร็วปรือ ซอยแกจะวิ่งจ็อกกิ้งว่าเจ้า อันรู้ว่าตายพ่อหลวงด่าตายแม่นกูจันทรุน ทีนี้ก็แกหลบไปวัด หลบไปถึงวัดก็พ่อหลวงกราวิจันมาถึง เอ้า เจ้านาคนุ้ยพันพรือแต่ได้จ้า ว่าได้เรื่องแล้วพ่อหลวง เออ ผมจันทรุนแล้ว พอแกได้ยินคำนั้นมึงว่าแกด่ากูแต่กูมึนเลย แกด่าว่าพรือ เด็กวัดเย็ดหมาไรจันทรุน แล้วแกรู้พรือเท่งว่ากูเย็ดหมา
นี่พอนะ
นี่เย็ดแม่มใจได้โยจังหวัดตรัง แต่ไปโยไหนอะ ห้วยยอด ว่าหยอดบุ๋มสังแหละแม่เอ้ยจ้ามันว้างอู้ไปนี่ สอยอือไม่ได้ยินเลยนี่กูอันเออมิ้นตดนายโบงนี่ตายเรากูคืนนี้ ไฟมันตดกับเจียงกล่องตุงโดราหมดนี่ ไม่ใจจะเนื้อคืนนี้ก็ขอประคุณเกวนเกวนไอ้เทงเก็บแรงเอาตาว่างบุญเงียบ ซอยกูไม่ใจหันกูคืนนี้ซอยต่อเดียวเจียงมดต่อเจ้าเล่นกระบี่ลาไว้เปรต อันเออ ก็ประคุณเกวนเกวนรู้กันนี่คืนนี้มากันหน้าแน่น มากันหน้าแน่นเอออันนี้ปลอกก็ขึ้นไปลอกว่านั่งเดียว นั่งเดียวติดตาบอดนั่ง มาแล้วลาไว้เลย เอาแต่ นี่ติจริงก็รับนั่งเดียววันเลยแต่นั่งเดียวไม่ว่างไม่เตะจำปลื้อ นี่แหละคืนได้แล่น้องเบ้าน้องซี่ตันสกุลน่ะนอน นั่งที่ตันโออยู่ล้อเล่นก็ดีอาจารย์ อันนี้แหละคืนแสดงให้พี่น้องได้ชมคืนนี้แล่กับนั่งเบิ้ล แล่นั่งเบิ้ลเออแต่ปีนี้ถึงเออปลายแก่แต่ ปลายแก่แต่ละเอออัน มาเล็กจะไม่ก่อนอยู่ล้อนี่ปีนี้ปลายแก่ อันเออแต่นั่งแก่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 เล่ไม่ติดตำปลื้ออันเออมาแล้วจัดการ โอนแม่ยกสักนิด คืนนี้มาแล้วครับหมอบสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับน้ำไม่ใจนั่งหนักรองไรรองแต่หมอบในบทเพลงในนั่งแก่แก่อันเออเห็นก็ว่ารูปใต้กิติแจกอยู่โลอันนี้แหละ5 ปีแต่แล้วนุกูใต้ไหม เออนั่นเออเอาหมอบสักหนึ่งผลงานเพลงในนั่งแก่แก่ก่อนร้องเพลงหน้าเวทีมีกี่คนปรบมือดังๆสักครั้งครับ ขอบคุณครับ เฮ้เสียงปรบมือนี้เปลี่ยนเป็นไวตามิวได้ปะ ซอยร้อย ซอยเพราะกินไวตามิวแล้วมีโปรตีนเราจะโตเราจะโต แม่นแต่ว่ากูรู้แกนั่งรำวงเขา แต่จะตั้มโลบโลเมื่อได้เกลียดเกลียด มาตัวเอง ช่วยเล่นตัวเองอาจารย์ ฮะว่าช่วยอาจารย์เราเล่นตัวเองมึงกว้างเล่ เออไปตามกว่าใจยำเสียเวลา ไปติดตามกับผมลาอาจารย์ก่อนนะในวันนี้ก็รับมาแล้วไปตลกไป พออาจารย์นั้นยามดังเตือนตัวจับใจไม่เปิดเสียงตำเบ็บเสียงฉันจะเตือนใจ ใจคืนนี้ติดได้ตั้งเสียงฉันจะเตือนมือคีย์บอร์ดไม่กดเสียงง่ายแล้ว ใช่แต่ไม่กดหนังเล่แต่ลู่ดูล่าเต้นเกลืองจัดพิษ รับใจคนอาจารย์ใจก้าวเร็ว ใกล้โตมาป้านนี้ละมานุ่นกับเนื้อตองไม้โต จอยเกาอีใต้ตำใต้ตดซัดดูคืนนี้เด็ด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  ว้าว ไอโฟน 6ตัวนี้ เล่นแอปเปิ้ลเลยอาจารย์ นั้นรับแต่ตัวจับงวยอยู่ใกล้โตวะ โส โล โอ้ดังๆที่ไม่ได้ยิน โล โอ้ดังๆที่นักอู้โดล่าไม่ได้ยิน โอ้ดังๆที่ไม่เขินไม่เขิน โล ไม่เขินไม่เขิน ไปปากเบงนุกเลือนลุย ว่าซื้อก็ หามันจันเจ้าว่าวาดพูด บนต่อใดอะโยม อ๋อต่อเจ้า หาได้โยมต่อเจ้าว่าง หาบนไปไหนอะโยม อ๋อปัตตาลุง โอ้แลกกันก่อนโยมนาตับ อ๋องานราชตันพึงซับ เออได้โอเคโอเคจันว่าง เออแต่เล่นกันก่อนโยมนะตั้งงานราชตันพึงซับไปแค่นี้จะเอาเบิ้ลหนึ่งกัน ได้ตาเบิ้ลโอเคโอเคตกลงไปอะโยม เออได้โอเคโอเคเออตาเบิ้ลไปอะโยม ได้โอเคโอเค เรื่องรถอะโยมไอ้จันปารถไปเองว่าโยมมารับ อ๋อมารับ เออถ้ามารับตู้เล่เป็นเบนเป็นแจ๊ดมานะโยมนะ โอ้อย่าป้าโตโยมากันว่าน โอ้ใหญ่เมื่อนั่งอาจารย์สี่จักเหลาปะที่ วันก่อนบนจันไปตรวจบ้านป้ารถถูกไม้บองมารับ ไปตายอยู่หน้าก้นส่งสำเบื่อรุ่นกู ได้ อ๋อป้ารถนั่งโป้กันเข้าจองกันเนอะ กันนั้นก็ได้กูก่อนหนังลังคาเสีย ได้โยมตาเบิร์ดนะเบิร์ดโอเคไปโยม พบกันต่อเช้าโยมนะ อ๋อซาลุนพอ แบะ เบิร์ดหนึ่งครับ เบิร์ดหนึ่งครับ รถกะเข้ามารับ เบิร์ดหนึ่งครับ เออ ไปแต่เรารูปเดียวไม่ปั่นค่อยบาทเดียว <laughs> ไม่เหมือนสู้สู้และนั่งคืนซ่องเบิ้มซ่องเบิ้มแต่สู้ต้องปั้นลูกโค รถกระตุกใส่มันมาเอง ซึ่งเบอร์คืนนี้เบอร์สู้ได้เบอร์500แต่เรา เบิ้มนึงครับ ไม่ปั่นเคยบาทเดียวไม่ต้องป้ามือชิงมือตักมือบงเบิ้มนึง กูไปกันไปใจเราอะ เฮ้ยเป็นนายเบิ้ลก็เป็นหลกโยมไม่ปักหลกโยม ไปตานูโบสู้กว่าใจไปแล้วไม่เตะไปเมื่อกี้เตะก็ใจ ไปกันที่ ผมไปหิ้วยามไม่ปักหิ้วยามฉันไปเอง ไปกันเด้ไม่เตะไปทำไร ปั่นพื้นกันหลายหนุ่มมึงอีไป เกลียดขึ้นแต่เราตัวเอง
พระนี่ได้อยู่ นี่การแล่งตัวเองความจ้องซิมพระนี่ตายอุ้ม
ผมไปกันไม่เตะไปใจ ไปตะนุโบสู้กว่าใจไปเร็ว
ไม่ไปก็ได้ก็อีจิบ
ไอ้ไร
ก็อีจิบ
ไปทำไร
เจอแมงตอด แมงตอดนู่นนายตับกูกินจิงลีดเหยียดแม่เมาเย็น จิงลีดโตกับจิงลีดกับแมงจอนตอดเย็นจะเหยียดตับอยู่นู้น ปรีด ก็อีจิบ
ว่ามันน่าไหม
แต่เจ้าได้ตังเบิ้ลเราก็อีจิบ
ว่ามันน่าไหม เวลาเรายังร้อยเวลาไม้เอาไหลแล้วมา รวยไล่ตัวเอง
มันชิงแหละ ปราณีซ่องเปล่าตายอุ้มโตสระเอยตุ๊ดตายอุ้ม ว่าก็อีจิบ
ว่ามันน่าไหม
ไอ้เจ้าได้ตังเบิ้ลเราก็อีจิบอยากกินเนี่ยที่
อะไรเราไม่มีอะไรตำเปลือ
ก็อีจิบ
ว่ามันน่ามา
ขยะโหมัน
อ่อนน้ำ อ่อนใจเสียนี่นะหนูนุ้ยนะ เวลาเรายังเราอายุเวลาไม่เอาไหลเราอ่ะ อันตำนันน้อยใจเราเกลียดเกลียดโลไล่ตัวเอง
มันชิงแหละ มาตัว ซ่องซิมพระนี่ตายอุ้ม ลาก่อนอาจารย์
ไปตายอีกเลย
อย่าอีกเลย เต็ง
ไปตาลูกเต็ง
ครับผมไปกับอาจารย์กันต่อเจ้า
พอนี่เต็งอีไปกับเรากันเนอะเต็ง
ครับ
ได้เต็งก็ตาเต็งอีไปกับเรา อันนี้แต่การหนูหนุ่ยกูไม่ให้ไปกูเกลียด อันนี้
ผมไปกันอาจารย์
ได้เต็งแต่ต่อคำนอนกุดเรานะ
มันชิงแล้ว
กายหนูหนุ่ยกูเกลียดกับเต็งเรารักเราก้องนักเลง
พอผมนี่ใจดีอาจารย์
ไม่ลูกกูจบนิ้วกลางหลังมัน
โอ้อาจารย์จบนิ้วนี้
ไอ้ตัวได้ตัวเอง
มันชิงแล้ว แม่มจ้องซิมปรานี่ตายโอ้งเลย นี่จบเล่นแค่นี้ตันนั่งไรโล่โล่แล้วกว้าวหยัดแหม่มหลุงแล้ว อันนั่งที่ตันเล่นแหละคืนกว้าวจนที่ตันเหลือก พอนั่งพิกเล่นหยัดผมไม่หล่อเปรมเดียว <laughs> นี่กูตาแล่ต่อจานนั่งเอกเล่นว่าแกล่วงนี้มาไหม เราพิกกับ นั่งพิกกับนั่งเอกปิมเดียววันนี้ โยไม่มานี่รังแก้วลึกจัด
แต่แรงบาบาก็ไล่ซด
โอ้ลบลบผิวลบลบ
เตะเตียงทุกอยากจะยกนิ้ววันที่เราก้นปองป่านนี้
สวย พ่อไปกันอาจารย์
ได้ไม่ใจปัญหา
พ่ออาจารย์น่ะยามดังขึ้นแล้วล่ะมันตรวจรับ
ก็อีกตู้
ไม่ต้องหนาแต่รับ
โอ้ยป้าขึ้น ฮัลโหล หามันโยมจันเจ้าวาวาดพูด บนต่อได้อะ อ๋อต่อเช้าไม่ว่างอยู่เมื่อติดติปัตตะลุงแล้ว เออฉันไม่ว่างฉันติดติปัตลุงแล้วโตจากไหนนี่ อ๋อเด็กต้นหม้อ ไม่ว่างแล้วแหละปลาวัดโกกล้อตาโยม ฉันติดติปัดลุงเสียแล้วก็ไหวเบิ้ลนึง ฮะ ยี่โยมมาซื้อก็ อีไหวเบอร์หน้านั่นเลย เดี๋ยวโยมเดี๋ยว ตาเบอร์หน้าเคลียร์กันได้ โอเคโยม ตาโยมไหวฉันเบอร์หน้าฉันบอกเลิกติปัตตาลุงเสีย ไปยาโยมกักตุ้งนี้เตะแยกตอนหม้อเค ได้โอเค ได้ ฮะ โยนในอัน ร่องรัดนี่ อ๋อตักเร็วกาจับ ได้ตัวยนำจุกอาหน่วยแล้วกู โอเค ตาเบอร์หน้าไปอาโยมฉันบอกเลิกแต่ติปัดลุงต่อเจ้า ได้ปอบกันต่อเจ้าโยมนะ จารุนปอง <laughs> มาแล้วติงเบอร์หน้า บนต่อได้ยันต่อเจ้า ตีน้อยเตะแยกตันหม้อ
ต่อเจ้าว่าฉันรับนิมนต์ที่ปัดลุงแล้ว
แล้วกูบอกเลิกแต่เลย ซอยปัดลุงไหวกูเบิ้ลแล้วกูไปแก่ๆตรงนี้เบอร์หน้าไม่ดีว่า
ผมไม่ได้
ใครตำเต้าไรวัดกู
น่าได้ทุกชุดขุดชิงกูเลย อันนี้ตนบอก
เลิกปัดลุงกูไปตรงนี้เบอร์หน้าแก่ๆไม่ดีว่าได้เบอร์หน้าต่อเช้าเหยียดแม่มตัวจับซื้อแท็บเล็ตสักเขื่อน ไอ้แป้นเดียวข่าวดันเชียงไปเลย <laughs> ได้ใจกว่าป้า ให้นอนในใบใจสักทีได้เบอร์หน้าจันต่อเจ้า อาดูอาตีตาตุงตวงตาตุงตวงอาดูอาตีตาตุงตวงตาตุงตวงเราได้เบอร์ห้าตาตุงตวงตาตุงตวง
พอได้เบอร์หน้านุ่มบอกเลิกเบอร์นูดแล้ว กูแหลมน่าเอ็นดูอาจารย์ก็กว่าป้า
ไปเต็งไป
ฮะ
ไปนุกว่าใจไปแล้ว
ไปแต่น้อยกูใจกูไปแล้ว
ใช่
กูไปกับพ่อหลวง
ใช่
นู่นก็บุญมาแรงแล้วนู่นเดี๋ยวใจเบอร์ห้าเบอร์ห้ากูไปกับอาจารย์ไม่ดีว่า
ตีน้อย
เท่แยกต้นหม้อ
บนต่อได้
ต่อเจ้า
ใกล้ตู้ไม่รู้
เหยียดแม่มกูตู้มาเองจากตู้หน้าวัดเนี่ยดิ ใช่ อันใจทำปนาน
เครียดเหยียดแหม่มก็20แม่กูจอย
แล้วมึงแต่ทำเปรตเปรตนวดจันบอกเลิกติปัดลุงไปแล้ว
เฮ้ยทำใจเลยกูทำไอ้ปลานี่ได้กวัดดองเปล่านี่
อ้าว นุ้ยแต่ทำบ้าบ้าไม่ได้กูบอกอาจารย์
เฮ้ยอย่าไปบอกกูไปบอกไอ้ยาไปดิ
ไอ้นุ้ยไปที่
มานี่ไม่ต้องไปบอก
ไอ้นุ้ยไป
ได้เบอร์ได้ใส่ครับ ตาตาดิออกมาเลิกทำได้ยามดีอาปานี่จอบจะรับเวลา พอว่าดึกแล้วดึกดื่นเตียงคืนคนลับแล้วกันหมดแล้ว เหลือแต่ลูกยาหนังคาซัดหน้าดาดูแซวแจวกูกะโบโดล่าง หิงโดล่ากูยังกูเกี้ยนปลายตั้งวอนทิ้งแล้วเปลี่ยน จัดได้แรงอกไต่โอ่งได้เบอร์หน้าต่อจากกูบ้ายใจสักที อ่ะใครโซ่ลาววันนี้ไอ้ หาด้วยนั่งดงจัดอ่านก้าวจังจ้านวันนี้ แม่เอ้ยไม่อ่านนี่ไม่รู้ได้สักกี่เบิร์ดแล้วหลับไปแรงไอ้วันวัน ไอ้ยะ ฮัลโหล มันโยมจันจาวาวาดพูด ไอ้ไรก็โยม บอกเลิก เดี๋ยวเจ้าไหนนี่ เสียแยกตันหม้อ เอาแหละใจได้บอกเลิกไอ้โยม อ๋อไม่ได้โยมทำปณีจันเสียง่าย โอ้เสียง่ายโยม นูจันบอกเลิกติปัดลุงแล้วว่าไปโยม อ๋อไม่ได้โยมทำปณีจันเสียง่ายเสียง่ายโอ้เสียง่ายโยม อ๋อกะไม่แต่อย่าบ่นกูเรียกแหม อ๋อใจเตอุบาทนี่หรอ อ๋อใหญ่เหมือนโบรับนั่งบางแห้งลาวที่ปกติ ตอนรับนั่งป่ากำนั่นป่าโซ่ท่อป่าผู้ใหญ่มารับ พอบอกเลิกวากบอกมากับคนบ้าเอาไม่เทือนกัน อย่าแต่ นู่ไก่แหลนออกจากตู้ตัวจับหน้าวัด โอ้ยพี่หนุ่ยต่ำมาไอ้หนอดอก เหยียดแหม่มปนบ้านนุ่งไว้มาเหยียดแหม่ เอ้ย มึงอย่าหลอว่ารับมาในวัดกูนายเปรต เหยียดแหม่มรับมาวันไหนเหยียดแหม่มแล้วกูยิงไอ้ตายห้อง ไอ้เตียงแล้วกูไปยื่นบาตรก่อนไม่ได้ยื่นบาตรที่ตายห้อง ไปยื่นบาตรก่อนจ้างเอ้ย โอ้โห สิ่งไงบายใจกู ว้า
ร้อยนะล่วงนะ
ว้าย